มทบ สี่สิบสี่ เปิดบ้านทหารใหม่ปี หกเจ็ด ญาติพลทหารใหม่รับลูกหลานอย่างอบอุ่น ณ บริเวณหน้าอาคารกองร้อยฝึกทหารใหม่ มทบ สี่สิบสี่ ค่ายเขตอุดมศักดิ์ ตำบลวังใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร พลตรีสุรเทพหนูแก้ว ผบมทบ สี่สิบสี่ เป็นประธานเปิดกิจกรรม เปิดบ้านทหารใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลัดที่ หนึ่ง จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบหก นาย พร้อมทั้งจัดนิทรรศการต่างๆ เช่น สถานีการฝึกทหารใหม่ สถานีช่วยเหลือประชาชน พร้อมทั้งได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จัดโรงครัวพระราชทานทำอาหารกล่อง ข้าวไข่เจียว แจกจ่ายให้แก่ญาติพี่น้องของพลทหารที่มาร่วมกิจกรรม จนสร้างความอบอุ่นให้แก่พลทหารและญาติญาติที่มาร่วมกิจกรรม เปิดบ้านทหารใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลัดที่ หนึ่ง ที่ มทบ สี่สิบสี่ ในวันนี้ค่ะ นิว ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน ประสิทธิ์ ลีฬหคุณากร ภาพข่าว พลดาสุวรรณ รายงาน